นี่เลยรอดู
เดิบเดิบดีดีเดิบเดิบเดิบเชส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 
ทุกคนมาแข่งว่ายน้ำกันเปล่า มาดิ
เดิบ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  ดัลลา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 ดัล
ดูออกมาเลยนะ
ทกไว้แท้ที่ไหน ทกไว้แท้ ว่าเนาะ <laughs> วางได้เรื่อยๆน้ำยางมื่นที่ไหน บ่มื่น ฮะ โวไปบุญยางเลยเนาะโวไปช่วงเด้อเรื่อยๆอย่างนี้เนาะ
บ่บุญเลย
อาซาในอันเนอร์ดวงอาซาในเนาะ อะดวงดาดึง งัวงัวข้ามน้ำปะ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  เฮ้ย ไล่งัวข้ามน้ำเลี้ยงเลี้ยงงัวอาชีพเกษตรกรเลี้ยงงัว ปะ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 ย่างย่าง ปะปะจูจู ทอกทอก ผมบอกว่าเมื่อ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 ทกเอานิ่งเลยอ๋อกินน้ำอยู่พากันกินน้ำอยู่ ย่าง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  ข้ามข้ามข้าม ย่างย่างแปลว่าข้าม ปะหุย หุยหุย ปะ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  เออปะปะปะ ทะยาทะยา ย่างย่างเออเออ ปะจูจู ทอกทอก ปะปะ ไล่งัวซอยตาเพิ่นก่อน ปะปะปะ ทอกทอกจูจู ปะจูเฮ้ย เฮ้ย ปะปะ เออ จูจู น้ำอ่างหินกองน้ำล้น ฮะ
เอาหลังตากแดด เมื่อกี้
ปะไซ
เราทำดู หลังตากแดดไปนานๆห้ามให้หลังโดนน้ำ
<laughs> เมื่อแล้วบาดนี้ นี่แหละครับ คืออาชีพเกษตรกรเลี้ยงวัว ไปแล้วเตรียมเมื่อแล้วไปแล้ว เนาะสสนุกจ้าแถวไหนมานะไม่ในประตูเลย สบายกินผมว่าเพราะว่าแถวนี้มีตาเพิ่นเลี้ยงอยู่ผู้เดียวงัวตัวนี้ หญ้าเยอะเลยแถวสายคลองสายอ่างสายเฮานี่ ตั้งสักตาหรือมีที่อ่างกันที่อาอาจจะไม่เท่า ถ้ามีเยอะนี่เยอะเนาะ ผมถามว่ามีเห็ดอยู่บ่บ่มีแล้วเพิ่นว่า หมดแล้ว เกษตร ฮะ
เบาะมันร้อน ไอ้ชุ่มน้ำน่ะ
เลือเด้อเอามันเด้อ
มันต้องร้อนมากๆถึงจะมีไฟ
โอ้ชูไว้เด้อ เมื่อก่อนผมว่า สะออนงัวเขาเจ้า หญ้า หลาย